คือมนุษย์เราเนี่ยอายุมันถอยหลัง เราลองมาดูพระสูตรที่พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องอายุไขของมนุษย์ที่ลดลง ในช่วงที่มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี คือก่อนหน้านี้พระพุทธองค์ท่านตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าพระราชาเนี่ยจะมีแต่การคุ้มครอง คือไม่ได้กระทำให้เกิดทรัพย์แก่ประชาชน ผู้ที่ยังไม่มีทรัพย์ ก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความยากจนขัดสน ก็เลยมีการลักทรัพย์เกิดขึ้น เพราะไม่มีจะกิน พอกระทำการลักทรัพย์เป็นไปอย่างกว้างขวาง ก็เลยมีการใช้อาวุธและมีการใช้ของมีคมต่างๆ เพื่อที่จะฆ่ากันเอง เพราะมีการลักทรัพย์ก็เลยใช้อาวุธในการฆ่ากัน มีการฆ่ากันอย่างกว้างขวาง ก็เลยมีการพูดหลอกลวง เกิดการพูดเท็จ ในช่วงนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามนุษย์อายุลดลง ลดลงมาเหลือแค่ สี่หมื่น ปีเท่านั้น ก็คือช่วงที่มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปีนั้นมีการฆ่ากันมาแล้ว มีการลักขโมย มีการพูดโกหกมาแล้ว การกระทำแบบเนี้ยทำให้มนุษย์อายุเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆในช่วงมนุษย์ที่อายุ สี่หมื่น ปีเนี่ยก็จะมีการพูดโกหกเนี่ยอย่างกว้างขวาง ก็เลยมีการพูดจายุแย่ทำให้เกิดการแตกกันเป็นพวก ทำลายความสามัคคีกันและกัน ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางเหมือนกัน การที่พูดโกหกมากๆ มีการพูดจายุแย่ มีการพูดส่อเสียดกันมาก ทำให้มนุษย์ก็อายุลดลงมาอีก จาก สี่หมื่น ปีเนี่ยเหลือแค่ สองหมื่น ปีเท่านั้น ในช่วงมนุษย์ที่มีอายุเหลือแค่ สองหมื่น ปีเนี่ยก็มีการพูดจาส่อเสียด พูดจายุแย่ เอาเรื่องของฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้น เอาเรื่องของฝ่ายโน้นมาบอกฝ่ายเนี้ย ทำไปอย่างกว้างขวางมีการใช้คำพูดลักษณะแบบนี้ตั้งแต่มนุษย์อายุ สองหมื่น ปีละ แล้วในช่วงมนุษย์อายุ สองหมื่น ปีเนี่ยเมื่อมีการพูดยุยงหรือพูดส่อเสียดมากก็เลยมีการประพฤติผิดในกามเป็นไปอย่างกว้างขวางเหมือนกัน คือการกระทำชั่วการประพฤตินอกใจแย่งสามีแย่งภรรยาเขาละเมิดของรักของผู้อื่นมีอย่างกว้างขวางเหมือนกันเห็นไหมมนุษย์ประพฤติผิดในกามเป็นชู้นอกใจเนี่ยตั้งแต่มนุษย์อายุ สองหมื่น ปีละแค่เราร้อยปีเนี่ยบางคนเนี่ยเปลี่ยนคู่ไม่รู้กี่คู่อันนั้นอายุ สองหมื่น ปีคิดดูพอมีการประพฤติผิดในกามอย่างกว้างขวางพระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามนุษย์ก็เลยอายุลดลงอีกจาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่น ปีในช่วงที่มนุษย์อายุ หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยมีการประพฤติผิดในกามที่แรงขึ้นไปอีกแล้วก็มีการใช้คำหยาบมีการพูดเพ้อเจ้อที่แรงขึ้นไปอีกก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้มนุษย์อายุจาก หนึ่งหมื่น ปีลดลงมาเหลือแค่ ห้าพัน ปีเท่านั้นและในช่วงที่มนุษย์อายุ ห้าพัน ปีก็ยังมีการเริ่มวางแผนไปในทางที่เป็นโลภอยากได้ของคนอื่นที่มากขึ้นมีการกอบโกยมีการทำลายล้างมีพยาบาทคือมีความคับแค้นมีความอยากจะแก้แค้นผู้อื่นก็เป็นไปอย่างกว้างขวางในช่วงมนุษย์อายุ ห้าพัน ปีการที่มีการพูดคำหยาบมีการพูดเพ้อเจ้ออย่างกว้างขวางและมีความโลภอยากได้ของคนอื่นและมีการทำร้ายกันทำลายกันล้างแค้นซึ่งกันและกันเพราะความอาฆาตพยาบาทก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้มนุษย์นั้นอายุสั้นลงจาก ห้าพัน ปีเหลือ สอง พันห้าร้อย ถึง สองพัน ปีเท่านั้น คือทำชั่วมากๆ มนุษย์เราก็อายุลดลง ในช่วงระหว่างที่มนุษย์อายุ สองพัน ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย ในช่วงนี้ก็ยังมีความโลภยังมีความพยาบาทมากขึ้น ชนิดที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว คือนิยมทำความชั่วกันมาก เมื่อทำความชั่วแบบนี้มาก โลภอยากได้ของอื่นมาก พยาบาทโกรธแค้นขัดเคืองคนอื่นมาก ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้มนุษย์เนี่ยอายุลดลงไปอีก อายุประมาณ สองพัน ปีถึง สองพันห้าร้อย ปี ก็ลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งพัน ปีเท่านั้นเอง ในช่วงที่มนุษย์อายุ หนึ่งพัน ปีเนี่ยพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าคนจะมีความเห็นผิดเป็นไปอย่างกว้างขวาง ก็เลยทำให้มีความยินดีที่ไม่เป็นธรรมะ มีความโลภไม่สิ้นสุด แล้วก็เลยประพฤติตามอำนาจของกิเลส คือไม่สนใจว่าอันไหนเป็นส่วนดี สนใจแต่ความชั่ว สนใจแต่เรื่องของความโลภอยากได้ก็เลยประพฤติไปในทางที่ตามอำนาจของกิเลส ช่วงนั้นอกุศลธรรมทั้งสามประการเนี้ยเจริญรุ่งเรืองมาก ก็คือความยินดีที่ไม่เป็นธรรม ความโลภไม่มีสิ้นสุด การประพฤติตามอำนาจกิเลสเนี่ยเป็นไปอย่างแรงกล้า เป็นไปอย่างกว้างขวาง เพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์เรามีอกุศลแบบเนี้ยก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไม่มีการปฏิบัติต่อมารดาบิดาอย่างถูกต้อง หรือปฏิบัติต่อสมณพราหมณ์ คือไม่มีความอ่อนน้อมตามฐานะสูงต่ำ ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อพ่อแม่ต่อสมณพราหมณ์ต่อพระภิกษุสงฆ์ คือต่อผู้ที่สงบ การที่ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน หรือการไม่ประพฤติต่อพ่อแม่ มีมาตั้งแต่สมัยมนุษย์อายุห้าร้อยปีแล้ว ด้วยการที่ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คือไม่ปฏิบัติชอบในมารดาบิดาเนี่ย ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้มนุษย์เนี่ยอายุลดลงอีก ลดลงจากห้าร้อยปีมาเหลืออายุสองร้อยห้าสิบปีถึงสองร้อยปีและก็หนึ่งร้อยปี เห็นไหมนี่คือช่วงยุคของเราแล้ว ยุคของเราเนี่ยอยู่ในหนึ่งร้อยปี เราจะเห็นลูกหลานหรือเห็นบางคนเนี่ยไม่ปฏิบัติอย่างถูกต้องในมารดาบิดา คือไม่มีความอ่อนน้อมตามฐานะสูงต่ำและไม่มีสัมมาคารวะแล้วทั้งต่อคนในครอบครัวหรือต่อสมณพราหมณ์ มีความแข็งกระด้าง ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะฉะนั้นเป็นเหตุปัจจัยทำให้มนุษย์เนี่ยอายุลดลงเหลือแค่หนึ่งร้อยปี มารุ่นพวกเราก็เลยเห็นชัดขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าหลังจากพวกเราไปในยุคร้อยปีเนี่ยมันก็จะเริ่มทำให้มนุษย์เนี่ยอายุลดลง เพราะว่ามันมีอกุศลมากขึ้น พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าหลังจากเนี้ยมนุษย์จะมีอายุขัยลดลงเหลือแค่สิบปี จะมีแต่อกุศลมีความเสื่อมลงไปลงไปลงไป พระองค์ตรัสว่าผู้หญิงอายุห้าปีเนี่ยก็จะมีบุตรได้ คือมีครอบครัวแต่งงานได้ รสทั้งห้าคือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย และก็รสเค็มเนี่ยจะไม่มีในยุคนั้น มนุษย์ก็จะกิน กุรูสกะแทนการกินข้าวคือไม่มีข้าวให้กินไม่มีร่องรอยของกุศลกรรมบทเพราะนั้นแสดงว่ากุศลกรรมบทเนี่ยเริ่มหายไปแล้วก็จะมีแต่อกุศลกรรมบทเนี่ยเจริญรุ่งเรืองที่สุดในหมู่มนุษย์เพราะนั้นในยุคที่มนุษย์อายุสิบปีนั้นนะจะไม่มีคำพูดว่ากุศลไม่มีการทำกุศลไม่มีการทำบุญละจะไม่มีการยกย่องสรรเสริญเคารพบิดามารดาไม่มีความเกื้อกูลต่อพ่อแม่ละไม่มีความเกื้อกูลต่อญาติผู้ใหญ่ไม่มีความเคารพต่อสมณพราหมณ์ละไม่มีการพูดคำเรียกว่าพ่อแม่น้าชายน้าหญิงลุงป้าน้าอาไม่มีคำเรียกพวกนี้ละสัตว์โลกก็จะเป็นสภาวะเหมือนสัตว์เดรัจฉานนะทำการมั่วสุมกันละก็เลยทำให้มนุษย์ในยุคนั้นมีแต่ความอาฆาตคือมีความคิดที่จะฆ่ากันอย่างแรงกล้าแม้แต่ระหว่างมารดากับบุตรคือแม่กับลูกลูกกับพ่อหรือพี่น้องกับพี่น้องด้วยกันครอบครัวเห็นหน้ากันก็จ้องที่จะทำร้ายกันจ้องที่จะฆ่ากันดังนั้นในช่วงที่มนุษย์อายุสิบปีนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าจะมีการใช้อาวุธเนี่ยติดต่อกันเนี่ยเจ็ดวันคือจะมีการฆ่ากันอยู่เจ็ดวันแต่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามีมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่งไม่เข้าร่วมในการฆ่ากันเองจะมีกลุ่มหนึ่งที่หนีไปซ่อนตัวที่พอที่จะซ่อนตัวได้ตลอดเจ็ดวันพอผ่านไปเจ็ดวันก็ออกมาพบกันแล้วก็ยินดีสวมกอดกันกลุ่มคนพวกนี้ที่เหลืออยู่ในยุคนั้นนะนะตกลงว่าจะไม่ฆ่ากันก็เลยทำให้ชีวิตมนุษย์เนี่ยรุ่นลูกอายุค่อยๆยืนขึ้นจากสิบปีพอรุ่นลูกก็ยี่สิบปีพอรุ่นลูกของคนที่อายุยี่สิบปีก็จะมากขึ้นเป็นสี่สิบปีโดยลำดับจนมนุษย์อายุมากขึ้นมากขึ้นจนถึง แปดหมื่น ปีครั้งหนึ่งในยุคที่มนุษย์กลับไป แปดหมื่น ปีครั้งยุคนั้นก็จะเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าที่มีพระนามว่าเมตเตยะสัมมาสัมพุทธะหรือที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองและในยุคนั้นก็จะมีพระเจ้าจักรพรรดิอุบัติขึ้นด้วยชื่อว่าพระเจ้าสังขะนี่คือมนุษย์เราจะมีอายุลดลงเพราะว่าอกุศลมันเจริญกุศลมันเสื่อมอกุศลเนี่ยมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นตั้งแต่มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปีแล้วไม่ใช่แค่รุ่นเราแต่หลังจากพวกเราเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นไปอีกจนไม่ไหวแล้วฆ่ากันเองเพราะนั้นอย่าไปเกิดในยุคนั้นถ้ายังต้องเกิดอีกก็ไปเกิดในยุคที่มนุษย์กลับมามีอายุ แปดหมื่น ปีในศาสนาของพระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าเมตเตยะสัมมาสัมพุทธะแล้วเมื่อไหร่อ่ะนานขนาดไหนมีมนุษย์ที่อายุยืนนานขนาดนั้นกลับมาอีกครั้งแล้วในช่วงที่เรารอเราตายไปเราไปรอที่ไหนล่ะถ้าสมมติว่าไม่หลุดพ้นเราจะไปรอที่ไหนก็ไปรอในภพภูมิของเทวดาแต่ถ้าไปรอในนรกก็โอ้แล้วเราจะได้กลับมาเกิดอีกไหมล่ะเพราะนั้นในชาตินี้เรามีโอกาสที่จะแก้ไขมีโอกาสที่จะแก้ตัวก็รีบอย่าไปกระทำบาป